ขณะที่กลุ่มนักศึกษานะคะได้จัดกิจกรรมต่อต้านศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำสั่งให้การเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์เป็นโมฆะเพราะทำให้ประชาธิปไตยเข้าสู่สภาวะมืดมนอีกครั้งค่ะ นี่เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนนท กลุ่ม Respect My Education กลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มวันใหม่ โดยกลุ่มนิสิตนักศึกษาได้ร่วมกันนำผ้าสีดำขนาดใหญ่คลุมไปที่ตัวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในฐานะสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยไทยเพื่อไว้อาลัยและแสดงความเห็นว่าประชาธิปไตยของประเทศกำลังเข้าสู่สภาวะความมืดมนอีกครั้งจากคำวินิจฉัยของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำสั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ นางสาวพุทธิตาชัยอนันต์ตัวแทนกลุ่มวันใหม่และนายรัฐพลสุภโสพลตัวแทนกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยกล่าวว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรมีอำนาจเหนือกว่าประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งกว่า ยี่สิบ ล้านเสียงที่ได้ไปลงคะแนนมาและคำตัดสินในวันนี้ถือเป็นการนำสังคมไทยไปสู่ทางตันเป็นความจงใจที่จะบีบให้เกิดการสรรหานายกรัฐมนตรีคนกลางที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งซึ่งไม่มีกฎหมายข้อใดมารองรับและเป็นการกระทำที่ละเมิดอำนาจอธิปไตยของประชาชนอย่างรุนแรง
มองว่ายังไงแล้วเนี่ยศาลก็ต้องวินิจฉัยออกมาว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะค่ะ เราดูจากรูปการของการที่ หก องค์กรอิสระออกมาเสนอทางออก โรดแมปเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วกิจกรรมหลังจากนี้จะมีการไปทำกิจกรรมที่อื่น
เดี๋ยว
คิดคิดว่าคงจะมีกิจกรรมเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงนั้นคงจะต้องเดี๋ยวคงต้องคุยกันก่อนค่ะ
อาจจะมีเรื่อยๆครับ
ที่จะต้องตัดสินเรื่องนี้
คือจริงๆแล้วเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็น คือ ผมขอตั้งข้อสังเกตแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่กลุ่มกปปสชุมนุมนะครับจนกระทั่งมีการไปขัดขวางการเลือกตั้งนะครับต่างๆนะครับคณะกรรมการสิทธิ์เองกกตเองอะไรเองเนี่ยนะครับ แสดงความเห็นไปในทิศทางที่ไม่ ไปในทิศทางที่สอดรับกับมติของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ แล้วมันก็นำมาสู่ในวันนี้ด้วย แล้วก็ มันไม่ใช่หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าจริงๆแล้วตามไอ้ทางออกตามมาตราเจ็ดอะไรที่เรียกร้องกันเนี่ยนะฮะก็คือว่าที่คือคือมาตราเจ็ดเนี่ยมันเปิดใช้ได้เมื่อมันไม่มีบทบัญญัติใดรองรับ แล้วมีการใช้ในทางประเพณีแล้ว แต่ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันยังมีทางออกครับมันเหมือนคนไปขวางประตูเอาไว้แล้วก็โวยวายว่าไม่มีทางออกครับผม
ก่อนหน้านั้นกลุ่มนักกิจกรรมทางสังคมเพื่อประชาธิปไตยได้จัดกิจกรรมมอบข้าวเหนียวมะม่วงให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีจากกรณีที่สัปดาห์ที่แล้วพลเอกเปรมได้เป็นประธานพิธีเปิดอนุสาวรีย์พลเอกกฤษศรีวราและได้ชี้ข้อความใต้ป้ายที่กล่าวว่าทหารเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกอ่าน ซึ่งสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นการส่งนัยยะทางการเมืองให้พลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหาร นายนิธิวัฒน์วรรณสิริตัวแทนกลุ่มกล่าวว่าพลเอกเปรมอยู่ในฐานะประธานองคมนตรีซึ่งไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งทางการเมือง แต่ที่ผ่านมากลับมีการแสดงออกที่ส่งสัญญาณทางการเมืองให้กองทัพออกมาแทรกแซงล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเสมอ จึงขอให้พลเอกเปรมได้หยุดการกระทำดังกล่าว ส่วนการมอบข้าวเหนียวมะม่วงให้นั้นเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้พลเอกเปรมได้รำลึกถึงกรณีของพลเอกกฤษที่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำหลังจากทานข้าวเหนียวมะม่วงแล้วไปเล่นกีฬากอล์ฟเมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้วก่อนเกิดเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นฝีมือของอำมาตย์ใหญ่ที่ไม่ต้องการให้ความลับรั่วไหลออกไป ซึ่งพลเอกเปรมในฐานะผู้รับใช้อำมาตย์ใหญ่ที่กุมความลับหลายประการเอาไว้ก็อาจจะถูกกระทำแบบเดียวกันได้